นี้อยู่สถานีรังสิตนะครับ ถ้าใครขึ้นรถไฟฟ้านะฮะ อย่าลืมกดเงินสดมาด้วยนะครับ
เขารู้กันหมดแหละ มีแต่เราที่ไม่รู้ ไปกดตังมาบอกแล้ว แวะกด
ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นอุปสรรคแรก ไม่รู้ข้างหน้าจะเจออีกเปล่า ถ้าปิดนี่ฮาเลยอะ น่าเหวี่ยงมากเลยครับตอนนี้ วันนี้เราจะไปไหนกันนะครับ
กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
แล้วเป้าหมายวันนี้ครับจะไปไหนครับ
รอดู เดี๋ยวไปบอกที่นู่น
วันนี้จะสำเร็จหรือเปล่าครับ ต้องคอยติดตามชมนะครับ
เฮ้ย หาข้อมูลก่อนว่าต้องนั่งอะไรยังไม่ได้หา
One day trip ครับผม วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนนั่งรถไฟฟ้าไปดูแสงเหนือกันค่ะ
โอเคครับ
ไปเลย
ไปกันเลย
นี่ไปต่อ
นี่ครับ เรากำลังเดินทางไปรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินครับผม
แต่ต้องหารถไฟฟ้าสายสี
นั่นนะครับ
ออกไง
โอเค ตอนนี้เราเอาชีวิตรอดจากรถไฟฟ้าใต้ดินมาได้แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ
เกือบตายเกือบขาดอากาศหายใจ
นะครับ กำลังขึ้นบันไดนะฮะ หน้าไม่จอยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไม่ทันรอบ สิบเอ็ดโมงนะครับ ต้องรีบแล้ว โอเค ถึงแล้วท้องฟ้าจำลองครับ ในที่สุด ก็ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้วแต่ว่า
อยู่ไหน เข้าตรงไหน ตอนนี้กำลังจะซื้อตั๋วเข้าชมท้องฟ้าจำลองรอบ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ได้บัตรมาแล้วนะครับ นี่
แต่ว่าแบบกลัวเกือบไม่ทันอ่ะ ที่อาคารหนึ่งอันนี้นี่เดินทางค่ะ
<laughs> เกือบไม่ทัน
เออ เกือบไม่ได้ดูแสงเหนือแน่ เกือบได้ดูแสงเหนือตอนบ่ายสาม
นี่ครับ มื้อแรกของวัน โอเคครับ เดี๋ยว ไปชมด้านในอาคารหนึ่งกันต่อนะครับ
อันนี้คือบัตรเข้าชมนิทรรศการนะคะ จะแยกจาก บัตรดูดาวต้องซื้อแยก
คุณเป็นผีเสื้อเหรอ ไม่นี่คือต้นกัญชา
เอาเหรอ
ใช่
นี่ดอกฝิ่นเหรอทำไมดอกฝิ่นสวยจังอ่ะ
ใช่ดอกฝิ่นเวลา
ไม่รู้เลยว่ามันสวยขนาดนี้นะฟิน
เขาใช้ตอนตูม
เนี่ย อ๋อต้องใช้ลูกมันก็
เขาใช้ตอนตูม
เนี่ย
นี่เขาใช้ตอนตูมเนี่ย
เอาเป็นลูกโป่งเหรอ
เฮ้ยอุโมงค์ ไฟ ยาสลบ สุวิมานี่
หัวเข้ามาแล้วอ่ะ
ฮะ
เป็นหัว
ออกเถอะ เข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้ โอ้เหมือนอ้วก
อ๋อเขาแค่ส่งจองว่าถ้าโหลดยาไปแล้วมาจอง
โอ้โห เกือบอ้วกครับ เมื่อกี้เกือบอ้วกเลย Space and Time นะครับ อันนี้เข้าอุโมงค์กัน ไปไป
ชอบอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดคือ
แสงสวยมาก
เหรอคนไม่สวยเหรอ
ใช่ ดูดิ
ถ่ายรูปกลางอยากได้มันนั้นอ่ะ
ครับ เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว กรุณารัดเข็มขัด แล้วเตรียมตัวเดินทางท่องอวกาศไปด้วยกัน
ไปกันเลย
และตอนนี้ยานอวกาศของเราก็พร้อมแล้ว ขอให้ทุกคนสนุกกับการเดินทางของเราในครั้งนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอเคครับ ต่อมานะครับ
เมาอ่ะเมายานอวกาศเมื่อกี้เกือบตายอยู่กลางอวกาศ ตอนนี้มาโลกธรรมชาติบ้างเถอะ
ไปชมธรรมชาติกันครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปที่อาคารอาคารสี่นะครับ นี่ตามป้ายไป ป้ายอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไงป้ายตรงนี้
ครับ ครับ ไปอาคารสี่กัน นี่ตกใจคน
โอ้โหตกใจอ้วนเฮ้ยตกใจอะขยับได้ไหม
ดูดิ ตกใจไหมล่ะ
ตกใจเขากำลังขุดฟอสซิลอยู
นี่เขากวาดมากี่วันแล้วเนี่ย
่ โอ้โหสยองขวัญนะพี่แจ็ค
คุณไปนั่งข้างๆนะ
ไม่เอาหนูกลัวมากเมื่อกี้หนูตกใจ ตกใจ
เออทำมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ตอบได้ไม่มาอ้วนสยองขวัญ
ไม่พูดไม่จาเลยนะโอ้โหดูเพื่อนนะ เพื่อนล้างหน้าล้างตา
อ้วนดูเขาหยุดเลยเขาไม่ทำเลย
ผมว่าอันนี้น่ากลัวเกินไปนะฮะ
ภาษาธุ เขาเป็นแบบเรืองแสงอะ ไม่ใช่ฉายนะแต่เขาเป็นเรืองแสง
จริงเหรอ
เออ
สวยจัง
ขอบคุณค่ะที่ชม
ฟันคุณขาวขาว
ฟันหนูเรืองแสงปะ
ใช่
<laughs> ตลกอ่ะ งัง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 เรามาทำดอกไม้กำมะหยี่กันนะคะ ก็คือเขามีกิจกรรมให้ทำดอกไม้ฟรีด้วยที่ชั้นที่เท่าไหร่ที่เรามา
ชั้นอะไรนะ
เนี่ยที่เนี่ยคุณ
นั่นแหละชั้นนั้นแหละ
ชั้นอะไร
ชั้นนั้นแหละ
ชั้นอะไร ชั้นธรรมชาติอะ
โอเค
นี่ดอกไม้ที่หนูทำเอง
โอเคนะครับ วันนี้นะครับ จบไปแล้วนะฮะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ไปบุย
บุยบุย